สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องพี่พุดน้องเพลงพิณค่ะ วันนี้แม่พามาเดินตลาดน้ำพุค่ะ ตลาดในกัมพูชาเขาเนาะ รอบๆตลาดก็เหมือนเมืองไทยนะคะ ของกินก็จะเหมือนเมืองไทย แล้วก็จะมีกับข้าวบ้านเขาแต่ส่วนมากก็จะเป็นของไทยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆตลาด ก็มีหลายอย่างค่ะ มีขนมมี ไก่ทอดปลาหมึกย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งหนังไก่ทอด ผลไม้ขนมหวาน ก็จะเหมือนประเทศไทยเราอะค่ะ ส่วนมากก็จะมีของไทยเพราะว่าโซนนี้มันอยู่ อยู่ติดกับโรงเกลือก็จะคนไทยมากนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในลึกกว่านี้ก็น่าจะเป็นอาหารของพวกเขา เนี่ยค่ะ ตลาดเขา ก็จะยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้ก็ มีของเล่น มีบ้านลมเด็กๆ แล้วก็ได้มีน้ำพุคน เห็นคนไทยเขาพูดกันค่ะว่ามาตลาดน้ำพุตลาดน้ำพุแล้วก็เลยลองมาดู เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ แม่เดินมาคนเดียววันนี้ เดินมาหากับข้าวกิน ไม่รู้จะกินอะไรเลยค่ะ ของเยอะจัด ไม่รู้จะกินอะไร กำลังเดินดูหลายๆร้าน เดี๋ยวแม่ไปเดินดูก่อนนะคะว่า แม่จะซื้ออะไรไปกินดี มีซูชิ มีอะไรวาฟเฟอร์อะไรก็มีหมดนะคะ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรกินก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพี่พุดน้องเพลงพิณด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่าจะถ่ายข้างในตลาดคือคนมันเยอะมาก อันนี้แม่ถ่ายตรงน้ำพุที่เขาซื้อของเสร็จแล้วเขามานั่งกินกันนะคะ นี่ ตอนสงกรานต์เขาก็จัดกันตรงนี้นะคะ แต่แม่ไม่ได้มานะเพราะว่าแม่ทำงาน อ่า อันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ